61 เน้นๆแอดรัชนกมีโชคให้มาแล้วนะ 1 พย 68
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกเช่นเคยในการบ้าน EP ที่ 3 แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู EP ที่1ถึง2รีบไปดูกันนะ จะได้ทันเพื่อนๆจ้า ในแต่ละงวดแอดมินจะลงประมาณ 10 EP ด้วยกันค่ะ แล้ววันนี้มีชุดตัวเลขมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ สมุดมาปากกาพร้อมค่ะทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยค่ะ มาเริ่มกันจากชุดตัวเลขใบนี้แอดรัชนกมีโชคต้องแจ้งก่อนว่าเป็นชุดเต็มของเขานะคะ ชุดเต็ม 9 หางงวดนี้เป็นชุด 2 ตัวลงล่างค่ะ ซึ่งสถิติของแอดรัชนกมีโชคชุดเต็ม 9 หางของเขานั้น เข้ามาแล้ว 2 งวดติดนะคะทุกคนตั้งแต่ 1 ตุลาคม ชุดเต็ม 2 ตัวลงล่างให้ 77 เลขออก 77 ต่อมาค่ะ ชุดเต็ม 2 ตัวลงล่างงวด 16 ตุลาคมแอดรัชนกมีโชคให้ 61 มาปรากฏว่าเลขก็ออก 61 เช่นเดียวกันแอดมินนำมาฝากเป็นชุดเน้นนะคะ และสำหรับงวดใหม่ค่ะทุกคนให้มาเรียบร้อยแล้ว 1 พยนะคะ ชุดเต็ม 2 ตัวลงล่าง 9 ชุด 9 หางด้วยกัน จะมีเลข 05 07 09 55 57 59 95 97 และเลข 99 นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งก็ถือว่าชุดเต็ม 2 ตัวลงล่างของแอดรัชนก 9 หางนี้เข้ามาแล้ว 2 งวดเช่นเดียวกันมาลุ้นกันงวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะคะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นรอชุดเน้นชุดตัดของแอดรัชนกมีโชคอีกทีหนึ่งเห็นเจ้าของข้อมูลแจ้งว่างวดนี้นะคะทุกคนชุดเน้นมีเม็ดเดียวเหมือนเดิมเลยหางเดียวเน้นๆงวดนี้นะคะทุกคนตัดเลขดับออกไปแล้วนะคะเหลือตัวเดียวเลยนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นเลขอะไรนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาเอาให้รวยนั่นเองเด่นหลักร้อยเลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข 5 1 พยให้มาเด่นไปที่เลข 3 ค่ะ จับคู่จะมีเลข 30 31 32 และเลข 38 นะคะทุกคนอีกครั้งนะคะ 30 31 32 และเลข 38 นั่นเองชุดเบิ้ลก็คือ 33 มาลุ้นกันในงวดนี้นะคะ 1 พยว่าชุดตัวเลขเอาให้รวยจะเข้าไหมนะคะ ซึ่งปีที่แล้วก็ออกเลข 32 เช่นเดียวกันนะทุกคนในนี้ก็มี 32 ด้วยนะคะ รวมไปถึงชุดนี้ค่ะทุกคนแอดนุกให้มา 1 พยเด่นไปที่เลข 4 ค่ะ จับคู่นะคะจะมีเลข 41 42 44 แล้วก็เลข 48 นะคะทุกคน 41 42 44 และ 48 มาลุ้นกันว่าจะมีเลข 4 ไหมสำหรับงวด 1 พยนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้ฉายาของเขาแอดเอื้อยหลานั่นเองนะคะ ให้มาในงวดนี้ฝั่งซ้ายก่อนเลยค่ะ 1 พยชุดเต็มของแอดเอื้อยหลา 3 ตัวจะมี 902 520 แล้วก็ 302 นะคะ 2 ตัวบนฟ้าให้เน้นๆที่ 02 ส่วน 2 ตัวลงล่างค่ะ เด่นมาที่เลข 7 นะคะ จับคู่จะมี 71 75 แล้วก็ 78 ส่วนฝั่งขวาเป็นชุดเน้นชุดตัดของแอดเอื้อยหลานั่นเองค่ะ 1 พยชุดเน้นของแอดเอื้อยหลาในงวดนี้ 3 ตัวเขาให้เน้นๆไปที่เลข 902 ค่ะ ส่วน 2 ตัวบนฟ้าให้เน้นๆที่เลข 02 และสำหรับชุด 2 ตัวลงล่างของแอดเอื้อยหลาให้มาเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลยในงวดนี้ นั่นก็คือเลข 75 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกัน 1 พยว่าชุดตัวเลขของแอดเอื้อยหลาจะเข้าไหมเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลย ขอให้เฮงขอให้ปังและที่สำคัญขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงต้นงวดให้เพื่อนๆเก็บเกี่ยวข้อมูลไปก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวยังไงแล้วในช่วงท้ายๆเราค่อยมาขมวดปมตัวเลขกันอีกทีหนึ่งนะคะ มาต่อเนื่องกันกับชุดนี้ค่ะทุกคนเป็นชุดวัดใจในงวดนี้ 1 พยเขาให้มา 3 ตัว 2 หาง 837 แล้วก็ 873 ค่ะ ส่วน 2 ตัวให้เน้นๆที่เลข 83 87 แล้วก็เลข 37 นั่นเองนะคะ ทุกคนอาจจะมาไหมนะคะ ซึ่งก็ถือว่าชุดนี้มีเลข 83 มาตรงกันเลยกับชุดนี้เอาให้รวย ใบเอาให้รวยให้มาก็ถือว่ามีเลข 3883 เช่นเดียวกันตรงกันเลยกับชุดนี้มาลุ้นกันจะมาไหมนะคะ ต่อมามาดูกันที่ใบนี้ค่ะทุกคนแอดมินเจอมาอีกทีนึงเลยนำมาฝากเพื่อนๆต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ1 พยเขาให้มาค่ะทุกคนจะมีเลข 53 52 50 แล้วก็เลข 38 นะคะ ซึ่งก็ถือว่ามีเลข 3883 มาตรงกันเลยกับชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ให้มาก็มีเลข 83 เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเลข 50 ในชุดนี้นั้นถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขของแอดรัชนกค่ะ แอดรัชนกให้มาชุดเต็ม 2 ตัวลงล่างก็มีเลข 05 เช่นเดียวกัน ใบนี้ก็มี 50 ด้วยนะคะ มาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะทุกคน ซึ่งก็ถือว่าเขาให้มาเพียง 4 หางเท่านั้นนะคะ และมาต่อเนื่องกันกับชุดนี้ค่ะทุกคนเป็นการจับคู่ชุดตัวเลขนะคะ แอดนิติจัดไปจับคู่ชุดตัวเลขให้ระหว่างเลขของแอดรัชนกมีโชคกับเจ้าอื่นๆนะคะ1 พย 2 ตัวลงล่างเขาให้มาเขาบอกว่าเด่นตรงกันที่ 2 หางนี้ นั่นก็คือเลข 57 กับเลข 97 นั่นเองอีกครั้งนะคะทุกคน 57 กับ 97 นะคะ มาลุ้นกันจะเป็นยังไง 57 ก็ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดรัชนกมีโชครวมไปถึง 97 ด้วยนะคะ มาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะทุกคน 2 หางเน้นๆ 57 กับ 79 นะคะ และสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดกุ้งนั่นเองนะคะ แอดกุ้งให้มาในงวดนี้ 1 พยค่ะ 2 ตัวลงล่างให้เน้นๆเม็ดเดียวเลยนั่นก็คือเลข 31 นะคะ ส่วนชุดเต็มของเขาค่ะจะมีเลข 84 32 78 43 82 แล้วก็ 74 น่าจะเป็นชุด 2 ตัวบนฟ้านะคะ ส่วนเลข 3 ตัวของแอดกุ้งให้มา 4 หางค่ะ จะมีเลข 432 742 478 แล้วก็เลข 782 นั่นเองในงวดนี้มาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของแอดกุ้งจะเข้าไหม1 พยเราจะทราบผลไปด้วยกันเลยนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะทุกคนกับชุดนี้ไม่มีนามไม่มีฉายาแอดมินเจอมาอีกทีนึงนะคะ1 พยเขาให้มาค่ะเด่นที่เลข 0 ด้วยนะคะ จับคู่ของเขาเลยชุดเต็มจะมี 37 36 39 07 06 09 เด่นที่เลข 0 ในงวดนี้ซึ่งชุดเน้นของเขาให้เน้นๆ4หางจะมีเลข 37 36 07 แล้วก็เลข 06 นั่นเองค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่าเลข 0 จะเข้าไหมในงวดนี้ 1 พยมาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะซึ่งก็ถือว่าในชุดนี้มี 2 หางค่ะนั่นก็คือเลข 07 กับ 09 2 หางนี้มาตรงกันเลยกับชุด 2 ตัวลงล่างชุดเต็มของแอดรัชนกมีโชคค่ะ 2 ตัวลงล่างแอดรัชนกให้มาก็มี 07 กับเลข 09 เช่นเดียวกันถือว่าตรงกันหมดเลย 2 หางนะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงนะคะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆอีกในงวดนี้นะคะทุกคนขอให้สอบผ่านเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะรวมไปถึงชุดนี้ค่ะทุกคนฉายาของเขาแอดทะเลใจนั่นเองให้มา 1 พยชุดเต็ม 2 ตัวก่อนเลยนะคะจะมีเลข 15 19 25 29 56 แล้วก็ 59 ส่วน 3 ตัวนะคะ 659 559 629 แล้วก็เลข 952 นั่นเองซึ่งชุดตัวเลข 3 ตัวแอดทะเลใจเขาให้เน้นๆไปที่เลข 659 ค่ะส่วน 2 ตัวให้เน้นๆที่เลข 59 นะทุกคนซึ่งก็ถือว่า 5995 นี้ก็ตรงกันเลยกับชุด 2 ตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชคเช่นเดียวกันนะคะและ 5995 นี้ก็มาตรงกันเลยกับชุดนี้แอดเอตทัคขาให้มาเม็ดเดียวชุดเดียว 2 ตัวลงล่างนั่นก็คือเลข 9559 นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะซึ่งก็ถือว่าชุดตัวเลขเริ่มเด่นตรงกันแล้ว 1 หางนะคะทุกคนนั่นก็คือเลข 9559 นั่นเองอาจจับตาเลขนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวยังไงแล้วช่วงท้ายๆเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะรวมไปถึงชุดนี้แอดวันชัยแอดวันชัยก็ให้ 59 มาเช่นเดียวกันค่ะแอดวันชัยให้มาในงวดนี้ 1 พยค่ะชุดเต็มนะคะเป็นการจับคู่ชุด 2 ตัวลงล่างของเขาจะมีเลข 57 58 51 56 59 แล้วก็เลข 53 นั่นเองซึ่งก็ถือว่าชุดตัวเลขของแอดวันชัยมี 2 หาง 57 กับ 59 นี้มาตรงกันเลยกับชุด 2 ตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชคค่ะชุด 2 ตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชคให้มาก็ถือว่ามีเลข 57 กับเลข 59 ตรงกันเลยทั้งหมด 2 หางนะคะกับแอดวันชัยค่ะมาลุ้นไปด้วยกันเลยในงวดนี้ถือว่า EP นี้มีเลขเด่นตรงกันนั่นก็คือเลข 59 และ 95 นั่นเองค่ะทุกคนมาลุ้นกันถือว่าเลขนี้สวยเช่นเดียวกันนะทุกคนเพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขก็ออก 96 อาจจะเป็นไปได้ว่า 2 ตัวลงล่างก็มีเลข 9559 ได้เช่นเดียวกันมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาฝากเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้หากว่ามีชุดตัวเลขเราจะเจอกันอีกค่ะมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ EP นี้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องแห้งๆมันหมานสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ